มีภารกิจหลักก็คือสงวนรักษาทรัพยากรธรรมชาติสิ่งแวดล้อมด้านทะเลและชายฝั่งเป็นสำคัญนะครับ เรามีหน้าที่ป้องกันและปราบปรามการบุกรุกการทำลายทรัพยากรทางทะเลป่าชายเลน ความเกี่ยวพันที่กรมทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่งเข้าไปเกี่ยวข้องกับกระบวนการการลดคาร์บอนเครดิตก็คือสืบเนื่องจากท่านนายกเนี่ยสมัยท่านไปประชุมที่นครนิวยอร์กแล้วก็มีข้อสั่งการของกระทรวงให้ไปดำเนินการหลายๆเรื่องไม่ว่าจะเป็นโครงการพลิกฟื้นผืนป่าสืบสานรักษาต่อยอดสู่การพัฒนาเพื่อเพิ่มพื้นที่ป่าหลังสุดก็คือการสานต่อข้อตกลงปารีส Agreement ที่จะต้องลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจก กรมอยู่ภายใต้กระทรวงทรัพยากรธรรมชาติสิ่งแวดล้อมเหมือนกับอบก.ท่านผอ.เกียรติชัยเนี่ยฮะเป็นส่วนราชการอันนั้นเป็นส่วนราชการองค์กรมหาชนของผมเป็นส่วนราชการระดับกรมนะฮะมีภารกิจหลักก็คือสงวนรักษาทรัพยากรธรรมชาติสิ่งแวดล้อมด้านทะเลและชายฝั่งเป็นสำคัญนะครับ เรามีหน้าที่ป้องกันและปราบปรามการบุกรุกการทำลายทรัพยากรทางทะเลป่าชายเลนมีทรัพยากรที่อยู่ในความดูแลที่สำคัญเนี่ยอยู่ 3-4 ด้านก็คือด้านปะการังเนี่ยมีอยู่ 150,000 ไร่ด้านป่าชายเลนอยู่เกือบ3 ล้านไร่แล้วก็ด้านหญ้าทะเล 160,000 ไร่แล้วก็สัตว์ทะเลหายากต่างๆแต่ทรัพยากรที่สำคัญจริงๆที่เกี่ยวข้องที่ทำให้ผมต้องมานั่งอยู่บนเวทีวันนี้ก็คือทรัพยากรป่าชายเลนนั่นเองนะครับป่าชายเลนเนี่ยมีความสำคัญทางระบบนิเวศนะครับที่เป็นที่อยู่อาศัยของทั้งประชาชนแล้วก็ สัตว์น้ำ สัตว์บกต่างๆที่อยู่ในนิเวศป่าชายเลนเพราะฉะนั้นเนี่ยป่าชายเลนจึงมีความสำคัญเป็นอย่างยิ่งในการที่จะดูแลป้องกันระบบนิเวศให้มีความสมบูรณ์ หากท่านยังจำกันได้สมัยสึนามิเนี่ย พื้นที่ที่ไม่มีป่าชายเลนเนี่ยโดนสึนามิกวาดราบเรียบไปหมดเพราะฉะนั้นจึงถือว่าภารกิจนี้เป็นภารกิจที่สำคัญที่กรมจะต้องดูแลเมื่อก่อน ที่จะเกิดการบุกรุกหรือเกิดการสนับสนุนจากภาครัฐให้มีการเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำกันขนาดใหญ่เมื่อตอนพ.ศ. 2530 กว่าๆเนี่ยเรามีป่าชายเลนหลายล้านไร่มากๆแต่เริ่มลดน้อยถอยลงตั้งแต่พ.ศ. 2504 จนถึง 2539 นะครับจาก 2,200,000 ไร่เหลือเพียง 1 ล้านไร่ขอนำเรียนย้อนความเป็นมาของความเกี่ยวพันที่กรมทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่งเข้าไปเกี่ยวข้องกับกระบวนการการลดคาร์บอนเครดิตก็คือสืบเนื่องจากท่านนายกเนี่ยสมัยท่านไปประชุมที่นครนิวยอร์กการประชุมสมัยสหประชาชาติครั้งที่ 71 เนี่ยได้ไปลงสัตยาบัน สารเข้าร่วมเป็นภาคี Paris Agreement นะครับโดยมีเป้าหมายที่จะควบคุมการเพิ่มขึ้นของอุณหภูมิเฉลี่ยของโลกให้ต่ำกว่า 2 องศา ภายในปี 2040 เนี่ยต้องไม่เกิน 2 องศา และถ้าจะดีที่สุดก็คือคุมให้ได้ภายใน 0.5 หรือ 1 องศาอย่างเต็มที่นะครับ แล้วก็มีข้อสั่งการของกระทรวงให้ไปดำเนินการหลาย ๆ เรื่อง ไม่ว่าจะเป็นโครงการพลิกฟื้นผืนป่า สืบสานรักษาต่อยอด สู่การพัฒนาเพื่อเพิ่มพื้นที่ป่า หลังสุดก็คือการสานต่อข้อตกลง Paris Agreement ที่จะต้องลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจก โดยไทยตั้งเป้าหมายความเป็นกลางทางคาร์บอนให้ได้ภายในปี 2550 ส่วนการปล่อยก๊าซเรือนกระจกสุทธิเป็นศูนย์เนี่ยจะต้องทำให้ได้ภายในปี 2065 ทั้งนี้คือสิ่งที่ผมอยากจะปูพื้นคร่าวๆว่ากรมทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่งเกี่ยวข้องอย่างไรกับการลดคาร์บอนเครดิต